Forklift Startup by SALE THAILIAN หากคุณกำลังมองหารถโฟล์คลิฟต์ที่ลดมลพิษ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และเป็นรถขนาดใหญ่ วันนี้ Thailian Forklift ค่ะ จะมานำเสนอรถ HELI แบตเตอรี่ลิเธียมค่ะ ขนาด 5 ตันค่ะ อันนี้เป็นหน้าจอแสดงผลนะคะ บอกรายละเอียดต่างๆของตัวรถ จะมีให้ลูกค้าเลือก 2 ฟังก์ชัน เป็นยี่ห้อ Sappi และก็เป็น Emotion ค่ะ จากหน้าจอนะคะ สังเกตได้ว่าหากเรา ดึงเบรกมือ ก็จะมีไฟกระพริบแบบนี้ค่ะ ส่วนต่างๆ ก็เช่นกันค่ะ ต่อมาค่ะ ที่ชุด control ค่ะ ชุด control โดยปกติแล้วมาตรฐานจะมีชุดขึ้นลงคว่ำหงาย คันนี้ค่ะติดตั้งมา 4 control เพิ่มอีก 2 control ก็คือสำหรับให้ติดอุปกรณ์เสริมต่างๆ ในอนาคตค่ะ พวงมาลัยค่ะ เนื่องจากเป็นรถไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยก็จะค่อนข้างเบาค่ะ ด้านข้างของพวงมาลัยจะมีการปรับตั้งความเร็วของการขับได้ 3 ระดับค่ะ คันนี้ค่ะมีการติดตั้งไฟมาให้ 3 ประเภทก็คือไฟ LED ไฟ Red Zone และไฟ Blue Light ค่ะ เดี๋ยวเรามาดู ด้านข้างนะคะ ด้านข้างของตัวรถค่ะ จะมีช่องเก็บแบตเตอรี่ค่ะ โดย standard ของเขาช่องเก็บแบตเตอรี่อยู่ด้านข้างอยู่แล้วค่ะ กล่องแบตเตอรี่ค่ะ เป็นกล่องแบบปิด เพราะว่าแบตเตอรี่ลิเธียมเนี้ยค่ะ ไม่ต้องเติมน้ำกลั่น ไม่ต้องเป่าฝุ่น ทาง HELI ค่ะ รับประกันแบตเตอรี่ให้ 5 ปีค่ะ ถัดมามาดูที่เสานะคะ เสาของตัวรถคันนี้ค่ะ เป็นเสา 3 เมตร เสา 2 ท่อน และมีเสากลาง ลูกค้าสามารถขับเข้าตู้คอนเทนเนอร์ได้ค่ะ พิเศษค่ะ เฉพาะลูกค้า Thailian Forklift นะคะ ทางบริษัทค่ะจะมีการจัดทำแท่นวางสำหรับวางตู้ชาร์จให้กับลูกค้า โดยจะสร้างรอกและสายให้สะดวกต่อการชาร์จไฟของลูกค้าค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจ อยากจะเข้ามาชมตัวจริง อยากจะทดลองขับ สามารถติดต่อได้ที่ไทยเหรียญทุกสาขาทั่วประเทศค่ะ ขอบคุณค่ะ